สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้มก็ยังอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งวันนี้ว่างมากๆเลยก็เลยจะหางานให้ตนเองนะคะ ด้วยการที่อยากให้น้องแคคตัสได้โตเร็วๆนั่นเองนะคะ วิธีที่จะให้น้องแคคตัสโตเร็วๆนั่นคือ พวกเราจะต้องขยันเปลี่ยนกระถางนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้แก้มจะพาเดินดูว่าเราจะต้องเปลี่ยนกระถางไหนบ้างจริงๆนี่ ถ้าเราเปลี่ยนได้ก็คืออยากเปลี่ยนทั้งสวน <laughs> ทั้งที่ตัวเองปลูกเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะค่อยๆทยอยเปลี่ยน เอานะคะ ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดนี่คือตายเลยเหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ มีการเลือกกระถางไหนมาเปลี่ยนบ้างนะคะ แล้วก็วิธีเปลี่ยนกระถางเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเราไปดูก่อนนะคะ ว่าเราจะเลือกต้นไม้ยังไงนะคะ ไปเลย อาทิตย์นี้แก้มตั้งใจจะเปลี่ยนแค่น้องแมมคามิเน่แก๊งนี้แหละนะคะ ให้ดูเลยนี่น้องเต็มกระถางแล้วก็เริ่มเป็นฟอร์มกอมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ เราอยากให้เขาโตเร็วๆแล้วก็สวยๆก็เลยจะเปลี่ยนกระถางแก๊งนี้นะ แต่กลายเป็นว่า เราก็จะเปลี่ยนอันอื่นๆด้วยนะคะ ก็เลยให้ดูว่านี่เลย คือน้องเขาเต็มจริงๆ เราก็อยากจะเปลี่ยนให้เขาสวยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นที่แก้มก็อยากจะที่จะเปลี่ยนกระถางแต่ว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ นี่เราก็หยิบมาเราพร้อมที่จะ เปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วมีแต่แน่นๆทั้งนั้นนะคะ นี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเปลี่ยนครบไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเลือกต้นไม้แล้ว เยอะมากนะคะ ให้ดูใกล้ๆวิธีเลือกกระถางต่อไปเราก็จะเป็นการวิธีเลือกกระถางนะคะ เวลาเปลี่ยนกระถางก็ง่ายๆเลย อันนี้เขาอยู่2นิ้วใช่ไหมคะ เราก็จะเลือกเป็น3นิ้วขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ก็คือให้มันเพิ่มนิ้วขึ้นเรื่อยๆแค่นิดเดียวไม่ให้กระถางใหญ่จนเกินไป ถ้ากระถางใหญ่จนเกินไป ความชื้นในดินมันจะเยอะมากเกินไปเสี่ยงต่อการที่น้องจะเน่าง่ายนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะมีน้องที่อยู่ใน กระถาง3นิ้วแล้วก็จะเลือกกระถาง4นิ้วหรือ 5-6 นิ้วก็ได้เนาะถ้าจริงๆแล้วปกติถ้าขี้เกียจก็ จะแบบว่า อันนี้3นิ้วแล้วก็ขึ้นมาเป็น6นิ้วเลยประมาณนี้ แต่ก็เสี่ยงต่อการที่น้องจะเน่าถ้าเรามีพื้นที่ให้เขาแล้วก็มีแดดอะไรอย่างเงี้ย นะคะดินแบบว่าโปร่งๆเขาก็จะรอดนะคะซึ่งอันนี้ฟอร์มกอแก้มจะเปลี่ยนใส่ในกระถาง6นิ้วไปเลยนะคะ ใส่ในกระถาง6นิ้วไปเลย ส่วน กระถางต่างๆเราก็สามารถเลือกรูปทรงได้นะคะ สามารถเลือกซื้ออันน่ารักน่ารักได้เลยแบบนี้นะคะ ก็มีหลายแบบราคาอันนี้ก็จะอยู่ที่บางที่ก็ขาย25 บาท35 บาท3กระถาง100อะไรอย่างนี้ ได้เลยแล้วก็ ส่วนตัวชอบสีขาวก็วันนี้ก็จะเป็นกระถางสีขาวเกือบทั้งหมดนะคะ มีหลากหลายแบบสามารถเลือกได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นน้องกระถาง2นิ้วเพราะฉะนั้นแก้มก็จะเปลี่ยนเป็น กระถาง3นิ้วเกือบจะทั้งหมดนะคะ เมื่อเราเตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมีการเตรียมดิน เมื่อเราได้กระถางแล้วนะคะก็ของแก้มมันก็จะ มีรองพื้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับอันนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะกาบมะพร้าวสับนะถ้าใครมีพวกหินภูเขาไฟไซส์ใหญ่ก็สามารถใช้ได้เลยแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น ดินแคคตัสนะดินแคคตัสซึ่งอันนี้จะเป็นแก้มผสมเองนะคะทุกคนก็จะมีความผสมไปหลายอย่างนะคะให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ดินมันโปร่งมากที่สุด ถ้าใครชอบอยากให้ดินโปร่งมากๆก็ใส่หินภูเขาไฟไปเยอะๆแล้วก็เพอร์ไลท์อะไรประมาณนี้ นะคะเสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วย หินโรยหน้านะคะซึ่งวันนี้ก็จะเลือกสีขาวเพราะว่าชอบสีขาว วิธีก็ง่ายๆเลยนะคะอันนี้ถ้าเรา ก็สามารถแบบว่าทำอย่างนี้ก่อนก็ได้บีบๆนิดนึงนะคะให้ เขาพอที่จะดึงรากได้แต่ว่าน้องเขามีหินโรยอยู่ เราก็เคาะหินโรยออกก่อนได้สามารถเอาไปใช้อีกได้อีก แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ เราก็ใช้มือ เอาออกแบบนี้ได้เลย อันนี้พอดีเป็นแผล เนาะทุกคน วันนี้ก็ยังอยากทำคลิป ไปได้เลยก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ง่ายๆเลยนะคะ <coughs> นี่ แบบนี้นะคะ เราอยากจะจริงๆเราจะใช้กรรไกรตัดก็ได้หรือว่าใช้มือก็ได้นะเด็ดรากออกนิดนึงนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีรากใหม่ขึ้นมาเองหรือใครอยากจะใช้กรรไกรตัดให้มันกุดกุดกุดเลยก็ได้นะแต่ว่าแก้มชอบแบบอย่างนี้นะอย่างนี้เลยนะคะนี่สามารถดึงออกได้เลยนะคะ เตรียมที่จะลงกระถางนะคะ แล้วก็ ทำต้นอื่นต่อไปได้เลย กดบีบๆนิดนึง ทำได้ทุกสายพันธุ์ นี่แบบนี้นะคะบางคนไม่ตัดรากออก แต่ว่าเดี๋ยวของแก้มก็จะเด็ดรากออกอยู่ ไม่ได้ตัดกุดมากนะคะ แบบนี้เลย ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นอย่างเช่นสายพันธุ์นี้เราก็ทำเหมือนกัน โอ้โหอันนี้เพิ่งรดน้ำไป เราก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้มันค่อนข้างชื้นเพราะว่ารดน้ำไปนะ ถ้าใครง่ายๆก็เอาจุ่มน้ำก็ได้ รากเขาก็จะไม่ได้โดนเขาเรียกอะไรอะ ทำให้น้องเจ็บ แบบนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆ แล้วเราก็ ตัดก็ได้อะเนี่ยเด็ดออกไปได้เลย หรือใครอยากจะใช้กรรไกรก็ได้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้มา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย อันนี้ดินร่วนดีมาก นะคะไม่ใช่ดินโปร่งดีมากนะคะ ดินโปร่งดีมากเลย แบบนี้คือน้องรอดตลอด นะของแก้มผสมเองค่อนข้างที่จะไม่ถึงกับโปร่งตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ รากเยอะมาก เด็ดเลย แบบนี้นะคะ นี่เตรียม ปลูกเลย อุ๊ย นี่ค่ะ ก็เป็นเหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆเลย อันนี้เราจะเอาหินโรยแยกกันนะคะ นี่สังเกตเลยว่าแต่ละกระถางเขาก็จะมีความแบบเห็นไหมคะ ดินนี่คือโปร่งๆเลยนะ ผสมหินภูเขาไฟแบบนี้ค่ะ ผสมไปได้เลยนะ นี่เราก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โอ้โห อันนี้ราก อันนี้นะ อันนี้คือทำแบบบ้านๆสบายๆเลยนะคะ ไม่ได้ทะนุถนอมน้องมากเท่าไหร่ เราก็ทำแบบนี้ไปเลย นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราทำต่อไปเรื่อยๆทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เราเอาน้องออกจากกระถางเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีของแก้มก็คือทุกคนจะเปลี่ยนทีละกระถางก็ได้ แต่ว่าของแก้มจะรวดเดียวเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะน้องแอสโตร เราเลือกกระถางมาแล้วนะคะ ก็คือจะใช้น้องกระถาง3นิ้วนะคะ ทรงสูงน่ารักมากๆ แบบนี้ นะคะ เราก็จะ ทำครั้งเดียวไปเลย เดี๋ยวเราก็จะทำทีละอันก็ได้เนาะ เดี๋ยวโชว์กระถางก่อน อันนี้เป็นกระถาง ขาแบบนี้นะคะน่ารักมากอันนี้ให้เป็นน้องแกะน่ารักมากเลย ก็มีกระถางหลากหลายอันนะคะ แบบนี้นะเดี๋ยวแก้มก็จะเปลี่ยนกระถางแค่อันนี้ให้ดูอื่นๆแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะเอาน้องแอสโตก่อนแล้วกัน แก้มก็จะใช้วิธีอันนี้เลยเราก็จะใช้ กากมะพร้าวสับ ลองไปเลยนะคะ ลองพร้อมกันไปเลย ลองพร้อมกันไปเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนอย่างรวดเร็ว พร้อมกันไปเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็ตักดินมาได้เลยจ้าทุกคน ตักดินได้เลยนะคะเราก็เอาใส่เข้าไปได้เลยนี่ ประมาณนี้จ้า ใส่เข้าไปเลยนะคะ พร้อมกันเลย ว้ายนี่ไง จะมีความแบบ มีรั่วนิดนึง เวนละ โอเคค่ะ ง่ายๆเลยก็ ใส่ไปเลยจ้า แบบนี้นะคะ ใส่อีกใส่อีกใส่อีก นี่นะคะง่ายๆเลยก็เหลือน้องๆไว้น้องเอสโตเขาเปลี่ยนง่ายเพราะว่ารากเขานิดเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยใส่ดินอย่างนี้ได้เลยนะคะมือ แล้วเราก็ใช้มือหรือว่าจริงๆก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ก็ได้แต่ว่าเราง่ายๆเลยแก้มก็จะแบบใช้มือ จิ้มเข้าไปได้เลย ง่ายๆ นี่หรือใครจะมีที่คีบที่อะไรแต่ว่าอันนี้คือแก้มปลูกแบบอันนี้เลยนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปได้เลย นี่สังเกตว่ากระถางจะใหญ่กว่าน้องขึ้นมาแค่นิดเดียว จิ้มจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ ใครมีเขาเรียกว่าอะไรมีที่ขุด ต้นไม้ก็ได้ น่ารักมากเนี่ยเราก็จิ้มจิ้มจิ้มน้องเอาเข้าไปได้เลย เพราะว่ารากน้องไม่เยอะอยู่แล้วนี่ แบบนี้เลยค่ะน่ารักมากเลย ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยหินเนาะ ซึ่งวันนี้เลือกหินสีขาวนะคะ ชิป นี่ค่ะ ง่ายง่ายง่ายๆเลย โรย โรยหินไปได้เลยนะคะสวยๆ สีหินสวยๆจ้า โอเค พอแล้ว นะคะ ตกแต่งได้แบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเนาะ แชม เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้องแอสโตรของเรา นี่พอเปลี่ยนกระถางแล้วหน้าตาดีมาก นะคะ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ อันนี้เป็นหน้าตาที่น้องๆเปลี่ยนกระถางกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความโทนสีขาวนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยหน้าตาใหม่บ้านใหม่ของน้องๆนะคะ น่ารักมาก โอ้ยอันนี้นำเสนอมากเลยนะคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะ น้องแคคตัสอยากโตเร็วอยากสวยทุกคนก็ลองเลือกกระถางที่เหมาะกับน้องๆนะคะ แล้วก็เหมาะกับเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ นี่นะคะ น้องน่ารักมากเลย ถ้าเรายิ่งเปลี่ยนกระถางน้องเขายิ่งโตนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ มีคำแนะนำอยากพูดคุยอะไร อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ไปที่ไหนสามารถ พูดคุยเม้นกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ